วงการฟุตบอลอังกฤษครับอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งแล้วล่ะครับ โดยว่ากันว่ามันมีโอกาสที่จะนำกฎ sin-bins มาใช้งานในฤดูกาลหน้าครับ โดยมีการเปิดเผยว่าคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือ IFAB ครับเตรียมที่จะทำการทดลองใช้กฎดังกล่าวในการแข่งขันระดับสูงเช่นพรีเมียร์ลีกโดยมีจุดประสงค์ครับเพื่อที่จะลดจำนวนการฟาวล์ทางแท็กติกและการเถียงผู้ตัดสินนั่นเองเลยครับโดยก่อนหน้านี้ครับกฎ sin-bins นั้นมีการนำไปใช้ในกีฬารักบี้อยู่แล้ว และนั่นเองจึงทำให้ IFAB ผุดไอเดียในการทดลองปรับมาใช้กับกีฬาฟุตบอลด้วย โดยกฎดังกล่าวครับจะนำมาถูกเปรียบเทียบกับใบส้มเพราะถือว่าเป็นการกระทำผิดที่ถูกมองว่าร้ายแรงกว่าใบเหลือง แต่ไม่ถึงขั้นใบแดง โดยนักเตะที่โดนลงโทษครับจะต้องออกไปพักข้างสนามเป็นเวลา สิบ นาทีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับฐานะของ sin-bins จะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพียงแค่อย่างเดียวที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ก็ยังจะมีกฎที่จะอนุญาตให้กัปตันทีมพูดคุยกับผู้ตัดสินได้แค่คนเดียวเท่านั้น กฎแฮนด์บอลจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าเฉพาะแฮนด์บอลโดยเจตนา ซึ่งขัดขวางการทำประตูโดยตรงเท่านั้นที่จะควรโดนใบแดง แถมนอกจากนี้ครับยังมีการทดลองใช้เทคโนโลยีการจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติอย่าง Semi Automated Offside อีกด้วยเลยครับ โดยผู้ตัดสินครับจะได้รับการแจ้งเตือนทันทีหลังจากที่ผู้เล่นนั้นล้ำหน้ามากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วในส่วนของการยิงจุดโทษก็จะถูกตรวจสอบอย่างละเอียดมากขึ้น โดยลูกบอลจะต้องถูกวางอยู่จุดกึ่งกลางของการยิงจุดโทษ และต้องไม่ขยับไปข้างหน้าก่อนจะเตะ ขณะเดียวกันอีกสื่ออย่างเทเลกราฟก็ได้เปิดเผยว่าฐานะของพรีเมียร์ลีกอาจจะนำกฎ sin-bins มาทดลองใช้งานทันทีในฤดูกาลหน้านี้เลย แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ จากองค์กรลูกหนังเมืองผู้ดีนั่นเองเลยครับ ซึ่งนั่นก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นักเตะจะสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วแค่ไหน และกฎนี้จะถูกนำมาใช้จริง ๆ หรือไม่ อีกไม่นานเราก็คงได้คำตอบอย่างแน่นอนเลยครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ